สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่อง ตกปลาแบ่งปันกันรู้กับดาพงศ์ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางกับทีมงานนะครับ ทีมเขียว ไปที่แพเหนือเขื่อน เขาแหลมนะครับ กาญจนบุรี ก็เดี๋ยว ถึงที่แล้วเดี๋ยว ดูอีกทีนะครับว่า ผมมาเนี่ย สองวันกับหนึ่งคืน เข้าเที่ยงออกเที่ยงนะครับ เข้าเที่ยงวันอาทิตย์ออกเที่ยงวันจันทร์ ว่าจะมีผลงานมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันสักเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวผมขอเดินทางก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่องของผมนะฮะ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทุกการติดตามนะครับ วันนี้ ไปมาอาทิตย์ที่เท่าไหร่นะต้น สิบสาม สิบสาม วันนี้วันนี้เป็นอาทิตย์ที่สิบสามนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เขื่อนเขาแหลมนะครับ อยู่ที่แพเหนือเขื่อน อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู สภาพแพก่อน อ่า โดยรวมนะครับ เป็นแพไม้ไผ่นะ อันนี้ นะครับ เน้นตกปลานะครับ แพวันนี้นะแพสามนะครับ แพเหนือเขื่อน ก็ประมาณนี้นะครับ นะ การบริการโอเคอยู่นะครับ แต่ว่า เป็นแพที่เหมาะสำหรับ คือเราเลือกแพตกปลา เราไม่ได้เลือกแพบันเทิงนะครับ วันนี้ ก็หน้าหน้าตีน่าจะกว้างอยู่ประมาณสิบกว่าเมตรนะฮะ เห็นน้องน้องตีอยู่ นะครับ ผมยังไม่ได้ปั้นเหยื่อนะ น้องต้นไฟป่ากับน้องซันบางเลนก็ กำลังตีอยู่ ทีมเขียวนะฮะ ต้องขอขอบคุณหัวเชื้อตกปลาเขียวสะอื้นนะครับ ให้การสนับสนุนนะครับ นะทริปนี้นะครับ บรรยากาศ เอ่อจากการสอบถามข้อมูล จากเจ้าของแพเนี่ยเขาบอกว่ากลางวันเนี่ยปลาจะไม่ค่อยกินนะครับ กลางวันปลาจะไม่ค่อยกินกินกลางคืน ก็เดี๋ยวผมขอตีเหยื่อก่อนครับแล้วก็รอลุ้นกันต่อไปผมอยู่ เข้ามาตอนแพประมาณบ่ายโมงนะครับออกเที่ยงพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับนะเท่ากับประมาณว่าสองวันหนึ่งคืนค่าแพนะครับเขาคิด สองพัน นะครับแต่ว่าเขาลดให้ห้าร้อยก็เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับเพราะว่าเรา เดินทางมาเข้าช้านะครับแต่ว่าเย็นๆวันจันทร์เนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดจะเลทก็เลทได้แต่ว่าเราต้องเดินทางกลับแล้วก็ต้องไปเตรียมของอย่างอื่นนะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันช่วงต่อไปนะครับ โอเค ครับตอนนี้ตีครบไปทุกคันแล้วนะครับ แล้วก็ รออย่างเดียว บรรยากาศ สวยๆนะครับ น้ำใสมากแล้วก็ลึกมากนะครับ เขียวมรกตเลยเดี๋ยวผมจะให้ดูน้ำ น้ำสวย ใสมากครับบรรยากาศดี ส่วนปลานี่นะครับเดี๋ยวต้องลุ้นกันอีกทีว่า จะมีตัวไหมนะครับอย่างที่เกริ่นไปช่วงแรกว่า เอ่อแพเจ้าของแพบอกว่าปลาจะกินตอนกลางคืนนะกลางคืนเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีนะครับ ว่าจะมีปลาอะไรเข้าบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็รอปลามาเยี่ยมสักครู่นะครับ แล้วสิ่งที่รอคอยก็มา ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาครับน้องกำลังทำกับข้าวกันอยู่เลย โดนของใหญ่แล้ว ซันเดี๋ยวคอยดูขยับสายผมด้วยนะ ตัวอะไรปลาอะไรตัวแรก จะเป็นนางฟ้าหรือเปล่า น่าจะมีสิทธิ์ครับ กำลังจะทำกับข้าวมาอยู่เลยครับ สวิงสวิงสวิงเตรียม อย่าให้พลาดนะน้อง แดดล่มลมตกกำลังจะทำกับข้าวกันเสียงกิ่งดังครับถ่ายไม่ทัน ต่างคนต่างวิ่งฟ้าคันกันแย่งกันใหญ่เลย มีตัวอะไร ตัวอะไรตัวอะไร พันไม่เป็นไรพันไม่เป็นไรเดี๋ยว ค่อยแกะที่ข้างบนก็ได้ให้มันเข้ามาก่อนค่อยๆเล่นใจเย็น ดูดูคันดูคันดูคัน มาตอนทีเผลอแต่ มีปลาเข้ามาเล้าหลายครั้งแล้วนะครับที่นี่เขาบอกว่าปลากินช่วงเย็นๆถึงกลางคืน มีไซส์ไหมต้น มีไซส์ด้วยครับ มีไซส์ด้วยครับไม่ยอมขึ้นครับ ไม่ยอมขึ้น เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนะครับ คันติดไม่เป็นไรเดี๋ยวเข้ามาแกะ ดูตัวเขาก่อนว่าเป็นไซส์ขนาดไหน ยี่สกหรือสวาย มาลอง ทายเล่นๆกันดู
น่าจะสว่าง
ผมก็ว่าสวายป่ะเพราะว่ามันมันมันไม่วิ่งอ่ะมันอยู่ที่เดียวเลยอ่ะหรือปรากฏ
ใช้เบ็ดเล็กด้วยครับอันนี้
เอา ลุ้นลุ้นลุ้น แต่ยังไงก็มีตัวใจเย็นน้อง ต้อง นั่น
นางฟ้า
นางฟ้าครับ อุ้ยไซส์ใหญ่ ต้องขออภัยน้องเลยนะกำลังทำกับข้าวอยู่เลยถ่ายนุชถอดเสื้อเลย โอ้เราเจอแล้วครับนางฟ้าที่ฝันมานาน เขาว่าปลาที่เขื่อนเขาแหลมนี่ไซส์ใหญ่ ดึงลอกวีดเลย พันไม่เป็นไรพันไม่เป็นไร อย่าให้หลุดอย่างเดียวโอ้ย โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาให้เพลียเอาให้เพลีย ใจเย็นเอาให้เพลียติดไม่เป็นไรติดไม่เป็นไร
ก้มหน่อยชันก้มหน่อย
ชันก้มหน่อย เอาให้ชัวร์ให้เข้า ป๊าบเข้าแล้วโอ
มาแล้วครั้บ
ยมาแล้วเยี่ยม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 อุ้ยไซส์น่าจะมีสองกว่า
ไซส์นี้มีสามแน่นอน
น่าจะมีสองสาม
อ่ะเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขอปลดปลาแป๊บนึงนะครับให้น้องปลดปลาแป๊บนึงเอาครีมเอาครีมซันโอ้ยท้องป่องแสดงว่าแอบกินมานานแล้วเราตามเจอแล้วนะครับทีมเขียว ครีมในกล่องเอาผ้าให้ให้ต้นด้วย โยนโยนให้ต้นเลย อย่าไปเอามือล้วงนะต้นเดี๋ยวมันสะบัดโอ้ยดูตัวนี้นะอ้วนไหมครับ
แป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่ออกก็ตัดไปเลยไม่เป็นไร อันนี้เทียบกับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะครับแถวใหญ่นะเพิ่งใช้ไปได้สองแผ่นสามแผ่น นี่ เจอแล้วครับนางฟ้า ระวังเอาผ้ากดเอาผ้ากดต้นอย่าไปบิดเดี๋ยวเดี๋ยวมันสะบัดข้อมือ โอเค
โอ้ย
อย่าให้หลุด อย่าให้หลุดใส่กระชังท่านเอากระชังมาใส่
มา
มา อันนี้ครับขนมปังแถวแถวใหญ่โอ้ยเราเจอแล้ว ว้าว การมาหยิบกระเป๋าให้หน่อย โอ้ยเดี๋ยว เป็นไงครับไซส์ให้น้องเทียบเลยนี่
สองบวก
ผมว่ามีสาม นี่แป๊บซี่ลิตรครึ่งนะครับ ดูขนาดซะก่อน โอเคเยี่ยมเลยครับ
แต้มแรก
จะลองชั่งให้ดูนะครับว่ากี่กิโลอันนี้เราเซตศูนย์แล้วนะ เซตศูนย์แล้วนะครับลองดูนะว่าตัวนี้จะกี่กิโล ครับเดี๋ยวเผื่อ ใครจะทายถูก อย่าให้หลุดนะ ไม่งั้นใส่ถุงได้ไหม ถุงอะ ได้ป่ะกันถุงได้ป่ะ
ใส่ถุงได้อยู่ครับ
ต้นใส่ถุงดีกว่าแล้วเกี่ยวทั้งถุงมันไม่สะบัด เดี๋ยวเดี๋ยวเหงือกหลุดเดี๋ยวเหงือกหลุดเหงือกหลุด
สองสาม
ให้เซตก่อนนะเดี๋ยวเซตก่อนนะมันจะเซตค่าตัวขึ้นขึ้นมาเลย
อ๋อไม่เป็นไรอ๋อให้มัน ดูน้ำหนักนะครับปลานิลนางฟ้าเราเจอแล้ว สามโล กับอีกขีด จุดจุดหนึ่งเจ็ดนะครับ โอ้เป็นไง
สามโลขีดกับสามโลสอง
สามโลประมาณตีสักสามโลสอง สุดยอด
นางฟ้าเขาแหลมครับ
นางฟ้าเขาแหลมครับเรามาประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ นี่ ทีมงานเขียว ตามกันสำเร็จแล้วครับโอเคครับผมขอบคุณครับ
ติดติดมาอีกตัวแล้วครับ
หัวหน้าเผ่าหัวหน้าเผ่า เผ่าอัดอย่างเดียว ไอ้ตัวแล้ว ตันเตรียมเลยคิด น่าจะเล็กกว่าของต้นว่ะ
ปลาอะไรครับ
นางฟ้าชัวร์มาแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
กระมังเอ้ยไอ้กระมัง
ตะเพียนครับ
ตะเพียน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 
ตะเพียนครับ
เบานะปากบางมากเลยเพียน อ่ะฉันก็
อืม
บ้าได้แล้วอีกตัวหนึ่ง
อ่า ติดติดเอ้
เพียน
ไฟก็ไม่มี เข้ากล้องใหม่ หลุดตัวเนี่ย
เด้นอยู่ครับเด้นอยู่
กินพร้อมกัน สองคันเลยครับ
นุ่นกระโดดขึ้นน้ำนุ่นน่ะ
อ้าววัดคู่สองเลยครับ
ตรงผมน่าจะเป็นตะเพียนว่ะ
ผมน่าจะเป็นตะมังครับ
เฮ้ย
อะไร
คืออะไร
ปลาสร้อยครับ
ปลาสร้อย อุ้ยติดติดคันไหน
ติดคันนี้ฮะ
เฮ้ยติดอีกแล้วมองไม่เห็น โอเค อ้าวติด
อ้าวติดอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แล้วมองไม่เห็นด้วยนะเนี่ย
มาดูฝั่งนู้นครับปลาอะไรครับ
เหยื่อยังไม่แตกจากตะกร้อเลยครับ มาแล้วครับ
เอาครับมาอีกตัวแล้ว ไม่ถึง ทิ้งระยะเวลาไม่ถึงสิบนาทีดูปลายคันนะครับอ่อนเลย
นางฟ้า
กินต่อเนื่องเลยครับโอ้ยครับตัวนี้ ดูปลายคันดูปลายคันตอนนี้ไปเวลาหกโมงครึ่งนะครับ
ปานเข้าต่อ
ฮะ
ปานเข้า
เข้าต่ออีกแล้ว สองคันเลยเข้าต่อ จะสู้ต่อหรือจะปล่อย
ปล่อยไป
ปล่อยก่อนนะ โอเคนะครับคันนี้เราขอปล่อยไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันปาล์มเข้าตอแล้ว มันปลาเข้าตอไปเลย เดี๋ยวเราปล่อยค้างก่อนครับเดี๋ยวที่เหลือค่อยว่าอีกที ดูว่ามันจะออกหรือเปล่า โอเคครับ มาแล้วครับตัวที่ผมบอกว่าน้อง ปลากินแล้วเข้าตอนี่คือผลงานครับ ว่าทำไมมาถึงเข้าตอ ปลานิลปลาตะเพียนตัวขนาดไหนนะ สี่นิ้ว ดูนะครับ
ไซส์ดีไซส์ดีเลยอ่ะ
ชะโดกัดขาดเรียบร้อยเลยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมต่อหางให้
อ่าเดี๋ยวน้องก็ต่อหางให้ดูเป็นไง นนชะโดแมตช์เดียวปุ๊บเลยครับชะโดมากลางคืนแล้วเดี๋ยวดูกันยาวๆคืนนี้นะครับโอเคครับผม โดนอีกหนึ่งตัวแล้วครับ มันกินพร้อมกันอยู่สามคันแต่ว่าของน้องขึ้นก่อน เพราะคันมันโค้งอยู่แต่ว่าตอดอยู่สามคันตอนเนี้ย ปลาอะไร โอ้ย ตะเพียนตะเพียน ไซสวยเลยครับโอ้ตัวใหญ่เลยอะมันมาแล้วเดี๋ยว
โอ้ผมมาด้วย
ติดมาวะเนี่ย
ติดผมติดผม ปลาสองตัวเลยครับ
สองตัวเลย
กล้องกล้องเอามา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คนละตัว
ติดคู่มาเลยครับ
คู่มาเลยครับ โอ้ยสายพันกันหมดเลย ต้องตัดแล้วมั้งอย่างนี้ เพิ่มมาทีได้ผมเอาตัวนี้ลงก่อนนะ
ได้
นี่ใส่กระชังใส่นี่ไว้ก่อนก็ได้ฮะ
กำลังยามดึก
กินไม่หยุดไม่หย่อน
กินไม่หยุดไม่หย่อน
เออ
มาเรื่อยๆครับแต่ไซส์สวย
โว้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
แสดงว่ามันว่าย้อน
วิ่งเข้า
แสดงว่ามันว่าย้อนเข้า โอ้ยขาดเรียบร้อยติดต่อ หมดไปหนึ่งชุด โอเคปิดเลย ครับตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่ม เอ่อจะแจ้งกับผู้รับชมว่านะครับช่วงนี้ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นมาเนี่ยปลากินดีมากแล้วก็ มันมุดเข้าตอ โดยที่เราไม่รู้นะครับบางทีมันกินย้อนสายเงี้ย ก็ผมจะประหยัดแบตนะครับ โทรศัพท์เพราะว่าเนื่องจากที่แพเนี่ยมันเป็นโซลาร์เซลล์แล้วมันชาร์จไม่ค่อยได้นะครับ ก็จะถ่ายเป็นช่วงๆหรือว่าผมจะถ่ายเฉพาะปลาตัวใหญ่ๆเท่านั้นนะครับส่วนปลาเล็กๆก็อาจจะไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ เพราะไฟแสงสว่างไม่พอนะไฟไม่พอแล้วก็อีกอย่างตอนนี้ แต่ละคนนี่เสียตะกร้อกันไปคนละ ห้าหกชุดแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนเย็นเนี่ยนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปงานให้ดูพรุ่งนี้แล้วก็กลางคืนนี้ถ้ามีตัวใหญ่ก็อาจจะถ่ายให้ดูนะครับเพื่อประหยัดแบตโอเคนะครับ
มาแล้วครับ
ตะเพียนไซโลครับโอ้ย
เบา
มาแล้วครับสามทุ่มครึ่ง ไม่รู้ตัวอะไรกินย้อนด้วย สามทุ่มเกือบสี่ทุ่มนะครับ ขีดเราออกเลย
ย้อนย้อนย้อน
ย้อนย้อนระวัง
ขาวมาแล้ว วิตะเพียน
เพียนไซส์ใหญ่ป่ะช้อนไหม ระวังเด้อ อุ้ย
อุ้ย
อะไรอะกระมัง
โอ้
กำมังครับ
อุ้ยกระมังไซส์โล
กำมัง
ดึงเบรกออกเลยอะ
กระมังไซส์โลดึงเบรกออกเลย
โอ้โห รีบเลย
มองไม่เห็นเดี๋ยวหาอะไรเทียบแป๊บนึง เอาอะไรดีวะ
เช็ดเลยนะ
นะ นี่อะไรวะ นี่เดี๋ยวลองเทียบกับขนมปัง
ฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮาส์นะครับ เนี่ย ตัวเกือบเท่าขนมปังฟาร์มเฮาส์ครับน่าจะเกือบเกือบโลแล้วหรือว่าอาจจะครึ่งโลกว่าใหญ่นะครับเนี่ยกำลังดึงลอกออกเลย โอเคครับขอบคุณครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม เราจะเอาปลาที่มันตายเนี่ยขึ้นไปแช่แรงน้ำแข็งนะครับก็เลยต้องชั่งกิโลให้ เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับว่าช่วงถึงห้าทุ่มเนี่ยตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าทุ่มเนี่ยเราได้กี่กิโลนะครับอ่ะน้องจากการ
เซตเซตที่ศูนย์
ตอนนี้เราเซตที่ศูนย์นะครับ
อ่ะ
น่ะเราเซตศูนย์นะ
นะครับ
โอเค กระช่างลอย ลอยพื้นนะครับกระชังลอยพื้นนะ
โอเคฮะ
โอเคครับเก้าโลเจ็ดนะครับเก้าโลเจ็ดตอนห้าทุ่มนะครับโอเคครับเพราะเดี๋ยวเราจะเอาปลาปลานิลเอาไปแช่รังก่อนนะครับจะได้เห็นว่าเราตกจริงนะโอเคนะครับ
นะ
สวัสดี ครับสวัสดียามเช้า เช้าวันที่สองเหลือเวลาอีกครึ่งวัน ก็เมื่อคืนตอนตีสองฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ยังมีละอองฝนอยู่นิดหน่อย มาดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ มีฝนตกตลอดกลางคืน เมื่อคืน มีชะโดเข้านะครับ กัด อันนี้ผลงานชะโด ขาดครึ่งเมื่อตอนหัวค่ำตัวหนึ่ง แล้วก็ตอนประมาณเที่ยงคืนกว่าๆอีกตัวนึงเห็นไหม ผลงานผู้กวน เมื่อคืนต้อง ลดเบ็ดลงเพราะว่าปลากินแล้วเข้าต่อ เยอะมาก ครับต้องเหลือแค่คืนละคัน อันนี้ก็เป็นปลารวมเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวดู ไซส์ดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ ยกไม่ขึ้น น่าจะมีประมาณสิบ สิบโล มีตะเพียนไซส์โลมีปลาสร้อยส่วนมากเป็นกระมังนะครับกระมังแต่ว่ากระมังไซส์ใหญ่ ไซส์ไซส์ใช้ได้อยู่เลย ตะเพียนมีตัวน่าจะเป็นตัวโล ประมาณตัวหนึ่งแล้วก็นั้นก็เกินเกินเกินครึ่งโลครับ ส่วนปลานิลนี่ผมเอาไปแช่แล้วครับเมื่อคืนมันตายก็เลยเอาเอาไปแช่ไว้ก่อนเดี๋ยวเช้าเพื่อทำกับข้าว ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกครึ่งวันนะครับว่า มันจะ ได้ยังไงบ้างจะมีผลยังไงบ้างนะครับ แต่เมื่อเช้ามีมีสวายขึ้นอยู่ข้างหน้า โอเคนะครับ ครับอันนี้ปลานิลเมื่อคืนนะครับที่ว่าสามโล สามโลจุดหนึ่งเจ็ดนะครับยังอยู่ในนี้นะ คืนตายก็เลยแช่ไว้ก่อน ตอนนี้ผมจะบอกว่าสำหรับเพื่อนสมาชิก เพื่อนๆที่เข้ามาดูเนี่ย ผมจะบอกปัญหาอย่างหนึ่งของแพนี้นะครับที่มีปัญหาทั้งคืนเลย ก็คือ ชายหลังคาเขาจะเตี้ยมาก เมื่อคืนชนกัน เดินเข้าเดินออกในหัวชนกันทั้งคืน นะเวลาปลากินแล้วนี่ วิ่งตัวชนหลังคากันเพราะหลังคาในชายแค่หน้าอกเองฮะ นึกคอยก้มลงตลอด หลังคามันเตี้ยไปหน่อย นะครับ ส่วนเมื่อคืนผมจะไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเพราะว่า ปลามันกิน จัดทั้งคืนเลย แล้วก็ฝนตกด้วยนะครับแล้วก็ปลาเข้าตอด้วยเสียตะกร้อไปไปเยอะเลยคนละ ห้าหกชุดนะฮะเมื่อคืนก็เลย ปลามกินเรื่อยๆก็เลยไม่ไม่ได้ถ่ายนะครับก็แจ้งปัญหาไว้เท่านี้นะครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้เวลา เอ่อเช็คเอาท์นะครับก็ไม่รู้ว่ามันมีเมฆฝนหรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาสรุปงานกันครับ เพราะว่าเช้าเนี่ยอย่างที่ผมย้ำเตือนกันแล้วก็ที่เจ้าของแพบอกนะครับคือว่าปลาเนี่ยกลางวันจะไม่กินเลยครับไม่เอาเลยไม่แตะเลยนะครับไม่ขึ้นด้วย แต่กลางคืนเนี่ยกินตั้งแต่หกโมงเย็นนะตั้งแต่น้องได้ปลานิลตัวแรกเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสรุปงานกันเลยนะครับว่าวันนี้ วันกันหนึ่งคืนเข้าเที่ยงออกเที่ยงเนี่ยฮะได้เยอะขนาดไหนครับเดี๋ยวดูผลงานก่อนนะก่อนเอาขึ้น โอเคครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นมาดูกันว่าได้กี่กิโล โอ้ย เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวพอชั่งได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเราจะต้องบวกปลานิลไปอีกสามโลสองนะครับเพราะเราเอาปลานิลออกไปแล้วนะครับเอาไปแช่เย็นฮะ โอเคเดี๋ยวลองชั่งดู เซตศูนย์นะ เราเซตศูนย์เรียบร้อยแล้วนะครับเออชั่งเกี่ยวสองหูก็ได้ต้นสามหูก็ได้มั้งชั่งแบบลงมากองข้างเดียวเลยอะ ได้ไหม จานจานช่วยยกหน่อย เก้าโลโอเคพอประมาณเก้าโลขีดนะครับบวกปลานิลอีกสามโลสองก็ประมาณสิบสอง สิบสามโลนะครับเพราะปลานิลเราเราเราแช่ไว้เอาไว้ในลังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นเนื้อมันจะเน่า ครับ ก็ผมขอ สรุปปิดคลิปเท่านี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ด้วยความขอบคุณนะครับสวัสดีครับ